ครับ ฝากไปถึงจานกุ๊กนะครับ อย่ามาเอาบ่อยนะครับ ปล่อยให้มันโตบ้างครับยังมีแต่ไซส์นี้นะ
เฮ้ยเราเบิ่งเลยเราเบิ่งเลย ฟังไว้นะลูกพี่ เก็บไว้ตก
หน้าหนาวพอได้มาแก้ พอได้มาเทสเหยื่อ
เขาจะมาแก้แก้เงี่ยนนะฮะ
เห็นหลุ
สวัสดีครับน้านาสายตกทุกๆท่าน วันนี้ก็ยังพบกับช่องเบียร์เด็กสายคลองเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ ตกปลาบ่อเหมือนเดิมครับ วันนี้มากันสามคนครับ คนเกาหลีพามานะครับ น้ำลด วันนี้น้ำลดมากนะฮะ คนเกาหลีคนหนึ่งแล้วก็คนไทยอีกสองคน วันนี้ ตกปลาบ่อนะฮะ เอาสปินมาครับวันนี้ ดูเวียสปีสิบสองนะฮะ มันเก่าแล้วนะฮะ เอาเจ้าคุณปู่มาหมุนสักหน่อยดิ ปูน อาร์ ซี เอส นะฮะ ลั่นๆไปเลย จะมีตัวไหมไปชมน้าหนุ่มมาพอดีฮะ ชมกันเลย ชมกันเลยนะครับ วันนี้เราใช้ปลั๊กริวกิดูนะฮะ ปลั๊กริวกิสีชมพูนะฮะ ลองดูครับ กับไม้น้ำน้อยๆอย่างนี้จะมีตัวไหม ไปชมกันเลยปูน อาร์ ซี เอส นะฮะ เทสลั่นมากนะฮะอืมเอาได้มาเลย น้ำลดแบบนี้จะมีตัวไหมนะอ่ะ ตรงเนี้ยติดหญ้า ติดหญ้าครับติดหญ้า น้ำตื้นเหรอวะ ขนาดปักก็คือตีลงไปข้าวเดียวถึงหญ้าแล้ว โอ้ยพลาดแล้วมั้งวันนี้ อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่รอคอย <laughs> นั่นหนุ่มว่าน่าจะได้เปลี่ยนไม้นะครับนั่นหนุ่มว่า ไม่ได้เปลี่ยนได้ไงครับมา เหี่ยวนะครับนี่ถ้าไม่ ไม่รีบเปลี่ยนวันนี้นี่ ลองดูก่อนต้องมีแหละ เหยื่อตกปั๊บลงพื้นเลย เฮ้ย ปลาแบสเยอะๆไปไหนหมดวะเนี่ย หายแล้ว ลองดูกันเลยครับ วันนี้ ลุงเวียดได้ลั่นแน่นะครับ คือสปูนนะ ปูน อาร์ ซี เอส นะครับ เงียบใช่ปะ 없어요, 형님. <laughs> 추워요? 예. 예. 아, 집에 가자. 술 먹어. <laughs> 없어요, 형님.
고기, 고기 안 와.
예. 아. 님, 여기.
아, 배 아파. 고기 없어요. 팔 아파.
<laughs>
웃겨. 얘는 낚시하는 거 이제 앉아서 가만.
한 마리요. 나 집에 가요. 어. <laughs>
고기 한 마리 잡아?
예.
하면 못 잡아.
<laughs>
룸 뭐 하고 있어?
너무 낚시 뭐 해요?
아까 저기서도 계속
<laughs>
그래 하고 있어.
왔어요. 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 <laughs> 아, 거기 왔어요. 아. 사진, 사진. <laughs> 여기
됐어.
한 마리. 사진 집에 가요. <laughs>
됐어, 새끼.
음.
โอ้ ชาตินะ ถ่ายรูปครับ รูปเรียบร้อยนะฮะ ได้แวดแล้วหนึ่งตัววันนี้รอดแห้วแล้ว รอดแห้วแล้วครับ เข้างาใหม่เด้อเข้างาใหม่เด้อ
มัดก่อนครับกว่าจะได้ครับ
ได้เล็กแต่ก็ยังมีตัว ถือว่าได้ แก้เงียนได้ กระโดดดึง สะบัดหลุด <laughs> สวยๆนะฮะ ขึ้นโชว์ตัวหน่อย เอาแล้ว เอาแล้ว มักพันหญ้าพร้อมเลยป่าห้านี่ <laughs> สายหน่อยอีกวัน เฮ้อโชว์ตัวแล้วครับ
아, 그 미약가가
เดส
비슷해. 미약가가 같아.
โอ้ ยกเลยครับ
미약가야.
เต็มปากเลยครับกระดี
ก็ดีครับ
미약가가 똑같아.
เบียร์ก็
ครับ ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของมือเลย จ้าจิน
ได้แค่นี้แหละ
ใสสวยอยู่นะ ถือว่าได้เยอะครับ ถือว่าได้เยอะครับ
โอ้โหทำไมกินลึกจัง
เรียบร้อยแล้วนะ เฮ้อ
เบียร์ถือให้ก่อน
เขามือได้เลย เฮ้ย มือเหม็น
집에 가져가?
ชิบครับ
<laughs> เฮ้ย อาบูครับ บี แปด สาย วาย จี เค ศูนย์จุดแปด นะฮะ มันเป็นยังไง งัดออกเลย
กลัวตาย
โศกโซ่เลยเอ้ยเบ็ดสามทางพร้อมโอ้ยังหรอก
ตัวแค่นี้ที่จริงเราไม่ทำนายนะ
นายมันห้าวไง
ทีหลังอย่าให้เห็นอีก
นายมันห้าวไง ต้องใส่ชิมเดียมมาเถอะ นั่นมันจะเลือกเองเนาะ พอดีมันลงหอดพื้นบ่
อืม
หืมหืมหืม
นี่อยู่ อยู่ครับตัวนี้ครับ
อยู่วะ โอ้เบสสามทางไปนี่ เอาแล้วฮะ
อืม
Wow.
เอาแล้วฮะ
ย้ำไหมต้องย้ำไหม
อย่าย้ำเหอะ <laughs> อย่าย้ำเหอะยังจะปากปากฉีก
โอ
โอ้
ไซส์ใหญ่ครับโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งครับตัวนี้วิ่งครับตัวนี้วิ่งครับ
้ ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์ครับ
โอ้อย่าเข้าไปสิ
อ้าว
ออกไปออกไป
ผีบงัดมาทางผีเนาะถึงเป็นแปลนเนี่ย
ที่เดิมเลยครับ โอ้ตัวนี้มีไซส์ครับ
มีไซส์ครับมีไซส์เอ้ยขึ้นเด้อห้อง
ออกมาสิ
งัดมาพี่ <laughs> เอ้ยตัวนี้มีไซส์ประมาณ สี่ห้าขีด ได้ป่าวะ เออ สี่ขีด ได้ปะ
ตัวเล็กครับแต่ว่า ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลย
อืมไซส์นี้ก็ถือว่าใหญ่นะในบ่อเลยนะ
이걸 큰 거 잡았어.
อืม ตัวนี้ประมาณเกือบครึ่งโลครับ เหยื่อใหญ่ก็กินตัวใหญ่นี่หว่า อืมไซส์สวยนะครับตัวนี้ เฮ้ยใกล้โพด <laughs> เฮ้ยใจดีตาแดง เอาเรื่อง
ตัวนี้ใช่ครับ ฝากไปถึงจานกุ๊กนะครับอย่ามาเอาบ่อยนะครับ ปล่อยให้มันโตบ้างครับมันมีแต่ไซส์นี้นะ
เฮ้ยเราเบิ่งเลยเราเบิ่งเลย
<laughs>
ฟังไว้นะลูกพี่ เก็บไว้ตก
หน้าหนาวพอได้มาแก้ พอได้มาเทสเหยื่อ
พอได้มาแก้แก้เงี่ยนนะฮะ
เห็นหลุมแล้วครับ เห็นหลุมแล้วครับ
หลุมมันตรงนั้นนี่หว่า
<laughs>
ตามดีกว่า
เดี๋ยวน้าเบียร์
เงี้ย
ดูดูสายช็อกหน้าน้าเบียร์ทำไมมันพันอย่างกับเส้นหมอย
ตรงนี้ซูเซโยนี่ อันนี้ดีกว่าลงพื้นดี โหลูกพี่บ้าเดี๋ยวยังไงก็ตกงั้นเนาะลูกพี่
เบียร์두 마리 왜 안 잡아?
เอ้ยสองตัวแล้วนะครับ
ฮันมารีน
아까 아 까 아니 고기 많아.
ตรงนี้
지금은 물 맞아요. 그 고기요. 안 떠요.
นี่โชชิมที
아까 베스 이만 거요. 많아. 비 알아요.
나 한 마리 못 잡았어. 근데 물이 없어서 그래.
มึงจนบางหลังเด้อ
꺾부장은 빈체 어제 나가 삼 킬로그램.
พึ่งเกอเอาให้เราเบิ่งหน่อยบ่ลูก
사십 킬로그램, 삼 킬로그램, 삼 킬로그램. 저거나.